สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า เห็นหน้ายายพินกันไหมเดี๋ยวขึ้นกล้องหน่อยเนาะกล้องหน่อยเนาะเดี๋ยวไม่เห็นหน้ายายพินเนาะ สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะมาแบ่งปัน ไม้ด่างกับบอนสีเนาะ มีมาไม่กี่ต้นหรอกจ้ามีมาไม่กี่ต้นนะ นี่จ้ะ สำหรับเพื่อนๆยายพินที่อยากได้ไม้ไปปลูกนะจ๊ะ ตอนนี้ไม้นำโชคเนาะไม้นำโชคนำลาภไม้มงคลฝนตกแล้วไม้ก็เริ่มขายได้เนาะ นี่จ้ะ เศรษฐีวินสันด่างนะจ๊ะ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งทั้งกระถางนะจ๊ะต้นสวยๆนี่เป็นใบสั้นสวยๆนะจ๊ะ ลายสวยมากเลยจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งยายพินจะส่งทั้งตะกร้าไปให้นะใส่ตะกร้าไปให้นะจ๊ะ หรือให้ใส่ไอ้นี่ดี แพ็คกล่องดีกว่าเนาะใส่กล่องไปให้สวยๆจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งจ้ะ ใส่ตะกร้าบางทีมันก็คลอนเนาะใส่คลอนแล้วลากจะสะเทือนเนาะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะจ๊ะสวยๆนะวินสันด่างสวยๆจ้ะเห็นไหมจ๊ะ นี่จ้ะ มีอยู่สามต้นจ้ะสามต้น เนี่ยต้นนี้จะสวยสุดอ้าวพูดอย่างนี้ได้ยังไงเลยยายเพี้ยนเดี๋ยวต้นอื่นขายไม่ได้ นี่จ้ะเห็นไหมเห็นลายไหม หนึ่งต้นสองต้น มีสามต้นนะจ๊ะ ต้นที่ต้นนี้ต้นนี้ราคามันจะถูกหน่อยจ้ะมันเขียวเยอะเนาะมันอิมอึมคึมเนาะยังไม่ต้องขายเนาะ ก็มีต้นเล็กๆเนาะเอาต้นใหญ่ๆไปกันเนาะนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า แล้วก็ต้นนี้จ้ะ ต้นเล็กต้นเล็กแต่ลายกิ๊บกิ้วเลยนะจ๊ะต้นนี้สวยสุดจ้ะแต่เล็กสุดนะ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เหมาเหมาไปเลยนะอย่างสมมติติ้งต่างว่าพ่อจ๋าแม่จ๋ารับสองต้นนี่ล่ะสองต้นนี้ไม่ใช่เจ็ดร้อยนะสองต้นคือหกร้อยห้าสิบจ้ะ นี่จ้ะ สองต้นคือหกร้อยห้าสิบนะจ๊ะ นี่จ้ะเดี๋ยวยายพินลดให้ห้าสิบบาทเลยแล้วก็มีอันนี้อีกนะ มีบอนสีมาอีกสองต้นจ้ะ บอนสีอยู่ที่สองร้อยบาทรวมส่งนะเพราะว่าเป็นไม้นอกตู้แข็งแรงอยู่เนาะสวยงามนะ อันนี้ปานตะวันจ้ะ สวยมากเลยนะปานตะวันอยู่ที่สองร้อยบาทรวมส่งนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า สวยจ้ะ หน้าตาเหมือนพญาขอมนะแต่เจ้าของบอกปานตะวัน แต่ยายพินว่ามันน่าจะเป็นพญาขอมนะก็ไม่แน่ใจเนาะ เนี่ยจ้ะ สองร้อยบาทรวมส่งนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าหนึ่งต้นแล้วก็อันนี้นักร้องลูกทุ่งจ้ะใครก็ต้องรู้จักเนาะมีดอกด้วยนะจ๊ะสองร้อยบาทรวมส่งจ้ะสุรพลจ้ะ อันนี้สุรพลนะจ๊ะสองร้อยบาทรวมส่งจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า นะจ๊ะ ก็มีอยู่แค่นี้มั้งของยายพินที่จะมีแบ่งให้พ่อจ๋าแม่จ๋าอ้อนี่อีกต้นนึงจ้ะ อันนี้ไม่มีไม่บอกไม่ได้เลยอันนี้หากันเยอะแยะมากมายยายพินก็นานๆจะได้มาทีนึงนะจ๊ะ ตอนนี้ใบขาดอย่าไปเลยไม่สวยเปลี่ยนก่อนเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนต้นใหม่มาไลฟ์จ้ะ มรดกโลกจ้ะเดี๋ยวยายพินเลือกใบสวยๆให้นะจ๊ะ อืมต้นนี้ใบไม่แจ่มเลยต้นนี้ใบป้อมๆสวยๆเนาะ มา พ่อจ๋าแม่จ๋านี่จ้ะ เนี่ยนะ มรดกโลกอยู่ที่ห้าร้อยบาทจ้ะค่าส่งห้าสิบเหมือนกันจ้ะใส่ตะกร้าจ้ะ ปีที่แล้วใบละห้าร้อยนะมรดกโลกเนี่ย มรดกโลกเป็นไม้อมตะนะตั้งแต่ยายพินเข้าวงการมามรดกโลกก็ราคามันก็ ก็ถือว่าอยู่ในระดับหน้าแนวหน้าอยู่นะเนี่ย ห้าร้อยบาทรวมส่งเอ้ยห้าร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทจ้ะ เห็นไหม มีแต่สวยๆนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า มรดกโลกห้าร้อย ถ้าสุรพลบอนสีนี่อยู่ที่ร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบเป็นสองร้อยจ้ะ ถ้าวินสันต้นละสามร้อย ค่าส่งห้าสิบบาท แต่ถ้ารับครบชุดเลยล่ะวินสันหนึ่งต้นมรดกโลกหนึ่งต้นห้าร้อยแปดร้อย หนึ่งพันพอดีรวมส่งจ้ะถ้ารับอย่างละต้นนะ หนึ่งต้นสองต้นสามต้นเนี่ยจะหนึ่งพันพอดีจ้ะโอ้หนึ่งพันได้ไม้ไปสวยๆเลยเนาะ ยังไงยายพินก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพินบ้างนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้ะโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะจ๊ะ อยากได้ไม้มงคลไหมอะไรต่ออะไรไหมสวยๆงามๆนะทักมาหายายพินได้นะจ๊ะ เป็นพวกว่านพวกบอนเนี่ยยายพินมีอยู่นะเนี่ยจ้ะ ยิ่งโชคเก้าชั้นยายพินมีนะเนี่ยโชคเก้าชั้นสวยๆแบบนี้จ้ะ เนี่ยถ้าอย่างนี้จะอยู่ที่หนึ่งพันบาทรวมส่งนะสวยแบบไม่มีที่ติเลยอะกิ๊บกิ้วอันนี้ใบมันเป็นชมพูก็เลยไหม้ไปเนาะ ใบเขาชมพูชมพูเลยจ้ะเนี่ยเห็นไหมซากเก่าน่ะ ขาชมพูอมขาวอะจ้ะใบก็จะเปื่อยไปต้องเลี้ยงในร่มเนาะอันนี้ยายพินเลี้ยงไว้กลางแจ้งจ้ะใบมันก็เลยไม่สวยจ้ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจทักกันมาเลยนะจ๊ะเนี่ยไม่แพงนะจ๊ะไม่แพงอย่างที่คิดจ้ะ ทักมาหายายพินกันนะ ใครอยากได้ไม้สวยๆงามๆเนี่ย ปินสันเนี่ยอย่างสวยเลย สวยงามมากเลยนะ ทักกันมาเลยนะจ๊ะเดี๋ยวยายพินขอเวลาปลูกต้นไม้ก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า